เอาละสวัสดีครับ ในคลิปนี้จะพูดถึงตัวแอดจูนใหม่นะ ใช้คำว่าเป็นหินจูนใหม่แล้วกันนะสำหรับเกียร์เวอร์แปดสิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าหินมาอยู่ในไหนก็ อี เอส ซี นะครับ แล้วก็ไป Battle Pass นะหินมันจะอยู่ในร้านค้าของ Battle Pass นั่นเอง มันจะมี สองตัวนี้นะ ที่มาใหม่ uh, Retuning Stone Falcon เนี่ย มันจะใช้สำหรับจูนเหมือนตัวเขาเรียกตัว affix ของมันนะ ที่มันมีหลาย ๆ ตัวเวลาเราจูนออกมานั่นเองนะ อันนี้จงจำไว้เลยนะว่า piece of gear can only be tuned once ก็คือใช้ได้แค่ครั้งเดียวนั่นเองนะ ดังนั้นถ้าจะบอกว่าเกียร์สวยก็คือเราต้องได้ออฟที่ไม่ติดเขาเรียกไม่ติด recommend หรือไม่ติดที่เราต้องการอะแค่ชิ้นเดียวนะ แล้วเราไปจูนแก้ตัวนี้ให้มันเป็น recommend หมด ห้า อันอะไรแบบนี้นะ ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนั่นเอง อาทิตย์หนึ่งมีขายชิ้นเดียวด้วย <laughs> อันนี้ก็ต้องระวังการใช้นะ ต่อมานี่เป็นเขารีแอดจูนนะ อันนี้ดีหน่อยรีแอดจูนใช้ได้เรื่อยๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค เอาไปว่าของอยู่ในลาน Battle Pass นะ ผมจะเริ่มจาก เดี๋ยวดูก่อนสิ มีอะไรให้จูนบ้าง อืม ผมเอากระบี่มาจูนสักอันหนึ่งแล้วกันนะ มันจะได้ชื่นใจหน่อย หาแป๊บ อ่ะ เกียร์แปดเอ็ดพอดีเลย กดมาแม่งเลยสีเล่ม แล้วก็ไป จูน แม็กเบลไซด์ไม่แย่ พีจันไม่ไม่แย่ โอเค ถึงแม้ไม่ใช่ออฟทองก็เหอะ เนี่ย มินแบมบูมาแล้วแม่ง สำนักป่าไผ่ หมดแล้วเหรอ โอเค แม็ก เอช พี เอาเป็นว่า <laughs> เอาเป็นว่านี่เป็นตัวทดลองแล้วกัน โอเค สามอันนี้ไม่แย่ ผมจะทดลองให้ดูนะ ต่อไปเป็นเรื่องของ affix ใช่ไหม เดี๋ยวขอเอา arena นะ หลักการที่เราจะจูนได้คือต่อเมื่อเราจูนมันครบทุกกระบวนท่าแล้วนะ จูนครบทุกช่องแล้วนั่นเองนะ ไอตัวนี้ได้คอมเมนต์อยู่แล้วเราไม่ต้องการเปลี่ยน ผมจะเปลี่ยนตัวนี้ออกเนี่ย แม็ก เอช พี มันมองมองก็ยังเป็นประโยชน์นั่นเองนะ เราก็จะใช้ตัวนี้เห็นไหม มันจะมีให้เปลี่ยนนะ มีให้เลือกสายด้วย แต่เราต้องเป็นสายของตัวเองอยู่แล้ว เราก็จะใส่นี่ได้นะ ใส่หินให้มันเป็น tier เต็มได้นั่นเอง นี่ไง อ่ะ เอาเป็น regen แล้วกัน ได้ไหมกดแล้วนะ เราจะเปลี่ยนจากมินแบมบูคัทเนี่ย เป็น Max Physics โอเค มันสีทอง สุดท้ายนะ อันนี้แก้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเขียนว่า Tuning Attempt เนี่ยผมเหลือศูนย์แล้ว ทีนี้คุณก็จะเข้าใจแล้วว่า ไอ้ของที่ทำมาดังนั้นมันจะเสียได้แค่ช่องเดียวนั่นเองนะ ถ้าเสียสองช่อง <laughs> มันจะไม่ได้ recommend หมดนะ ถ้าอย่างนี้ก็คือเอาไปใช้งานได้นะ <laughs> ไม่แย่นะ คือไม่เต็มหนึ่งช่องเอาไปใช้งานได้ แก้ขัด อ่า ต่อมาเป็นอันนี้ใช่ไหม อันนี้มันก็จะเป็นอันใหม่ที่เข้ามาก็คือจะเป็นสลับของ Arena กับของ พี วี อี นั่นเองนะ โอเค แต่เราเปลี่ยนได้นะ เนี่ย Arena ไม่พอใจเราเปลี่ยนได้ มันจะใช้ Alteration Stone เนี่ย แต่ทีนี้ไอตัวเนี้ยผมกลัวว่ามันมันจะไม่ได้ออฟดี ผมจะไปเล่นตัวนี้นะ ของตัว Arena ผมจะไปออฟอันนี้ คืออันนี้ผมมีของที่มันดีอยู่แล้วนะ ผมจะมาจูนตัว Arena ใหม่ ขอดูก่อน อันนี้มันเป็น อันนี้อยู่แล้วสำหรับ พี วี อี นี่เราจะมาจูน ก็กดคลิกที่ตัวพอแอดจูนนะ แล้วผมจะเปลี่ยนใหม่ นี่ไง คือมันดีนะ มันสามารถเลือกว่าจะใช้อันเก่าหรืออันใหม่ได้นะ เอออันนี้อะไร มันจะให้เราเป็นใช้ดาบใช่ไหม ก็ยังไม่ค่อยได้ใช้อยู่ดีนะ แม่งโชว์ไม่หมดด้วย อ่ะ ผม คือจะบอกว่าของไอหินจูนของแอดจูน หินแอดจูนเนี่ยมันจะสามารถเลือกได้ของของเก่ากับของใหม่ ถ้าของเก่าเรายังดีอยู่เราก็ใช้ของเก่า ของใหม่ยัง ถ้าของใหม่ดีกว่าเราก็เปลี่ยนเป็นของใหม่ที่เราต้องการนั่นเอง ข้อดีของมันก็คือมันเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะ นี่ไง มันเปลี่ยนได้เรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะดูของ affix อันนี้หน่อยสิ โอเค อันนี้มันดีสุดที่ผมต้องการมันเป็นนี้นะ Sword Energy Launch เนี่ย คืออันนี้นะ ลองจูนใหม่ อยากได้อีก ขอเถอะ แม่ง อันนี้ซอสแมซอสแมกเนกไม่เอานะ ผมไม่เอา เอาอันเดิมไป ก็ประมาณนี้นะสำหรับหินจูน ทีนี้จะมาสรุปกันก็คือ ไอจูนตัวออฟพวกเนี้ย มันแก้ได้แค่ครั้งเดียวนะ ต่อหนึ่งชิ้นนะ ดังนั้นต้องเลือกใช้นะครับ ก็คือถ้าคุณจูนออกมาติด ติดแย่อันเดียวอ่ะ เอาไปใช้ได้เลย แล้วเดี๋ยวคุณไปจูนแก้เอา ถ้าคุณติดแย่สองอันก็ ก็มันก็จะไม่ perfect อะนะ แต่ <laughs> เอาไปใช้ได้อยู่ ก็ประมาณนี้ที่มีหลายคนมีคำถามว่าหินจูนมันใช้ยังไงนะ หินจูนก็จะไปซื้อจาก Battle Pass Shop นั่นเองนะ จะมีทุกสัปดาห์ คุณก็ไปซื้อมานะ ก็ถือว่าทำของง่ายขึ้นนั่นเองนะ เพราะบางทีมันใช้ติด ติดตัว Attribute Perfect หมดมันคงยากนะ อันนี้มันก็ยังแก้ได้หนึ่งหนึ่งช่องก็ยังโอเค แต่อันนี้ผมว่าน่าจะที่ผมว่าน่าสนใจสุดน่าจะเป็นตัวนี้นะ ของ Arena ไม่งั้นเราจูนเสร็จเราทิ้งเลยนะ ของแม่งดีแค่ไหนพอมาเจอแอดจูนช่องสุดท้ายแม่งไม่ถูกใจมันต้องทิ้งเลยไง ดังนั้นมันจูนได้เรื่อยๆนะ ของตัวแอดจูนช่องสุดท้ายนั่นเอง ก็ไปจูนของทำกันดูนะครับ สำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าเนื้อหามีประโยชน์ อยากช่วยสนับสนุนช่องแบบง่ายๆ แค่กดเข้า Shopee ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ สามารถซื้ออะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นของในลิงก์ จะเป็นของที่ใช้ประจำอยู่ก็ได้ ราคาเท่าเดิม และยังสามารถช่วย support ช่องได้อีกด้วย ก็ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าและไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ